เปิดแล้วนะอ่ะ
นี่แกจะให้พี่ไบร์ทถ่ายทำไมอะ
เขามีชื่อเราไหมไง เอาเนี่ย
เฮ้ยจริงเลย
ไม่มีอะไรอย่างงี้
งานวันนี้วันนี้วันนี้ รู้สึกดีใจไงเดี๋ยวจะเหงากันไม่ได้ตาม
พี่ว่าช่วงนี้ลุ้นอะไรหรือวะลุ้นแบบ เฮ้ยที่วันนี้ไม่มีไม่ได้พักอะไรอย่างงี้ดีกว่า
อย่าไม่ดีหรอก
พักยาว
ต้องแบบว่า
จับจับ
เฮ้ยดีแล้วได้งานได้เยอะอะไร
มีวันละสองงานอะไรอย่างงี้
ใช่พี่ฟ้า
ฮะอะไรเหรอ
เนาะ
วันที่อะไรมีคอนน่ะเดี่ยวอ่ะ
หนูไม่รู้ จริงๆอันนี้หนูยังไม่รู้เลย
อืม
หนูขายมินิคอนคู่ก่อนตอนเนี้ย
เขากลับบ้านไม่สนใจบ้านเดี่ยวเว้ย
พี่ฟ้าอย่าพึ่ง
โอ
คอนเดี่ยวยังไม่แถลงไขไงคะ
้ วันนี้หัวงอกเลยอะ
มันนั้นอยู่นี่มันมีอะไร
เพิ่มมาเส้นนึง
รอ confirm วันใช่ไหม
มีอันนั้นมา
เครียดขายคอนคู่
เออคนกูเครียด ห้าทุ่มครึ่ง
คิวมาแหละ เดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงแต่หนูเข้าเว็บบอร์ดทำไม เขาเขียนมินิคอนแล้วล่ะ
ฮะ
ในเว็บบอร์ดหนู
ลงชื่อไว้เฉยๆยังไม่เก็บ
เก็บเงินเฉย
เก็บเงิน
ไม่ได้ เก็บไม่ได้
เอาแล้วแก
ยังไม่รู้ว่าจะเก็บเงินแล้ว
เก็บเงินไว้ก่อน
เดี๋ยว
แค่ ลงไว้ก่อนว่า
ดูสิ
เฮ้ยวันนี้นิ้วโล้น
โล้นสิเพิ่งไปขูดออก
หาย
ไปขูดไอ้สีเจล เป็นครั้งแรกที่นิ้วไม่เหลือง และเป็นครั้งแรกของการที่ไม่ทานเลย พอแล้วแหละ เดี๋ยวที่กลับไปทา
แกก็ชอบถ่าย
นะไม่ใช่ก็เขา
มุมอะไรนะพี่ฟ้า
มุมเงย
มึงเงย
เงยเงย
เหย
มุมเงย
เสย
ชอบถ่ายมุมเหยอ่ะ
ไม่ใช่ก็คือว่าเขายืนกันข้างหน้าไงเขายืนกันเต็มแล้ว
แงนกันเงยผสมกันไง
แล้วเราจะไปยืนตัดกล้องเขาอย่างนี้ก็น่าเกลียด
แล้วแบบ พี่ฟ้าก็เลย
ฟ้า
เราก็เลยต้องแบบว่า
ถ่าย
ฟ้า
อย่างนี้ไงแล้วก็เงยอย่างนี้
ฟ้า
เหงยมากแล้วก็หน้าหนูก็จะแบบ เหลือเท่านี้
โทรศัพท์ได้ไหมอ่ะ
พอแล้ว
เหลือซ้ำนี่
สวยตลอดแหละ
นะก็สิแปรและแฟบ
แปะด้วย
น้องยังไม่มาเลยน้องบอกแอบมึงกว่า
ภาษา
อะไรนะ
คุณวิษณุหลัง
ทำไมเหรอ
น้องยังไม่มา
มาพร้อมพี่ไง
อะไร
เออเพิ่งมาเมื่อกี้เอง
เพิ่งมา
น้องมาแบบมึงกว่า
8 โมงบอกน้องนะครับ8 โมง
เราก็ไม่รีบเออ
หนูเพิ่งมาเมื่อกี้เองรถติดตรงนี้
ค่อยๆเรื่อยๆ
ถามพี่เต้ด้วยตกลงไปเปล่า
พี่โอเค พี่เต้เหรอคะ
อืม
กำลังเดิน
ไม่
อืม
ทางเหรอคะ
สบาย
จริงปะ แล้วไม่มาได้ไง
เฮ้ยโอ้
แล้วมันไม่สบาย
คนไม่สบายคนป่วย
ไม่มาได้ไงเขาไม่สบาย
เอาพี่เต้
คนป่วย
เต้เปลี่ยนรถ
เต้เปลี่ยนรถใหม่
พี่เต้ไม่มาได้ไงอุ้ยหุ่นเหมือนอยู่อะ
ใครอะพี่แท็บเหรอ
ถ้าจะแรงใส่กันขนาดนี้
ใครไม่รู้
งานนี้ทำงานดีมาก
ฟ้าเร็ว
เมื่อยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวจะคุยโทรศัพท์โทรหาเต้อะ
คุณค่ะ
ใช่
เรามีหลายงานนะเว้ย
ไม่งาน
แม่ออกมาเลยออกมา
ใครคะพี่แท็บเหรอ ไม่ใช่ เนี่ยชอบรถอย่างนี้แหละ
มาคือถ้าคันขับเอางาน
เอ้าเดี๋ยวนะ
ให้ใครขับ
ให้หนูเลยแหละครับ
แว้นมาทำงานเอง
เจอท่าคล่อมมอไซค์วันนั้นนี่ตกใจกันเป็นแถวอะ
เนทดูพี่สาขาร้องเพลงยัง
ดูแล้
พอมาก
ว
ยิ่งกว่าเนทอีก
เนทกำลังทายว่าใครเป็นคนร้องอ่ะ
พี่แอนปะ ใช่แอนไหมดู channel ดิดูชื่อ channel ดิ
ไม่ได้ดูชื่อ channel เน็ตในนั้นน่ะเน็ตดูในทวิตอ่ะ
มันก็ขึ้น
มันก็มี
เอาเราเน็ตไม่ได้ดูเน็ตฟังแต่เพลง
เรากดแล้วมันจะ
เน็ตกำลังนึกว่าเขาจะมีหน้าให้เห็นหรือเปล่ามีแต่รูปอูคูเลเล่
นี่ไง
ก็อาจจะไปแอบจ้างคนอื่น
มีชื่ออะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษ
ไม่จริง
ร้อง
เออว่ะใช่
เออแอบเอามาลง
เออ
ไม่แฟนคลับเนี่ยแฟนคลับเนี่ยร้องเพลงเพราะตั้งหลายคนแล้ว แล้วนักร้องทำมาหากินยังไงเนี่ย บ้าจริง พี่ฟ้าอย่าหัดอย่าไปเรียนร้องเพลงนะ
เนสไปไลฟ์แผ่นมาลูกอ่ะ
พี่ปิ๊กบอกพี่ปิ๊กไม่ส่งให้พี่ปิ๊กมาเลยพี่ปิ๊กจะมาไลฟ์ให้
ขอบคุณค่ะพี่ไม่ถ่ายรูปเหรอ
ฮะ
ไม่ถ่ายรูปเหรอ
ใส่แว่นอะ
โอเคนะ
อ๋อ
ขึ้นไปไลฟ์แผ่นก่อนแล้วกัน
อะไรนะ
เดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์แผ่นกันนะคะ
เปล่าเปล่า
แล้วของเอาไว้
ของไว้ที่ก่อนได้ลูกไม่ต้องขนไปเดี๋ยวรถตู้มาต้องขนขึ้นรถตู้อีก
โอเคครับ
เห็นไหมยังไงมันก็ถือเงยอย่างเงี้ย
ไม่ก็ขี้เกียจอย่างนี้ไง
เออ
ไปแต่ไม่มานี่แค่นั้นเอง
ถ้าเจอที่